สวัสดีค่ะนะคะ วันนี้นะคะอีแต๋นของทางร้านเรานะคะ ได้บริการจัดส่งนะคะ ให้ลูกค้าที่อำเภอคอนสารนะคะ จังหวัดชัยภูมินะคะ ลูกค้าปลายทางเรารับได้เลยค่ะ คันนี้จบไปโครงเปล่านะคะ ไม่รวมเครื่องนะคะ อ่าทางด้านลูกค้านะคะ ได้เตรียมเครื่องไว้รอแล้วนะคะ เป็นเครื่อง Kubota อี ที เก้าห้า นะคะ เดี๋ยวทางเรานะคะ และทางลูกค้านะคะ ก็จะช่วยกันนะคะ เพื่อนำเครื่องขึ้นโครงคันนี้นะคะ อ่า โครงคันนี้แล้วก็ เพื่อที่จะทดลองระบบนะคะ การขับนะคะ ก่อนจ่ายเงินนะคะ อืม แต่ก่อนที่เราจะจัดส่งลูกค้านะคะ เราก็ได้เอาเครื่องของเราอะค่ะ ขึ้นแล้วเพื่อทดลองแล้วนะคะ ตามที่เคยได้รีวิวไปเลยเนาะค่ะ คราวนี้พอเรียบร้อยแล้วเราก็เอาเครื่องของเราลงนะคะ และเอานำโครงนะคะ จัดส่งให้ลูกค้านะคะ อ่า
ขึ้นเลยจ้ะ
ทางนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะพาให้ลูกค้านะคะ ไปทดลองขับนะคะ เพื่อทดลองใส่เกียร์นะคะ เพราะคันนี้มีเกียร์สโลว์ด้วยนะคะ อ่า ก็ได้จัดสอนลูกค้านะคะ ว่าขับยังไงนะคะ ระบบเป็นยังไงเนาะค่ะ
ถ้าถ้าจะให้ดีต้องเอาท่อลงล่าง
แล้วก็ เราก็จะกลับบ้านกันนะคะ
ท่ออ่ะ
อ่า ตรงนี้นะคะลูกค้านะคะอยู่ที่อำเภอ
ใช่ไอ ซื้อท่อนเหล็ก
คอนสารนะคะ จังหวัดชัยภูมินะคะ
ต่อลงล่างหน่อยเดียว
อ่า ลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ เรามีบริการส่งทั่วไทยนะคะ ค่าส่งตามระยะทางนะคะ อ่า ท่านใดสนใจก็สั่งจองกันเข้ามาได้เลยนะคะ
ดูหมาวิ่งนำ
ตามเบอร์โทรที่ขึ้นไว้เลยนะคะ
เบรก
โทรสอบถามกันก่อนได้นะคะราคาเริ่มต้นที่
เบรกนี่สี่ล้อเลยนะ
สองหมื่นเก้าพันบาทเท่านั้นนะคะ
เบรกนี่ทำเสร็จตั้งแต่สองวันแรกที่มัดจำไปอ่ะ
อ่า ราคาก็คือมี
แต่ อย่างอื่นนี่แหละที่มันทำนาน
อ่าตามขนาดไซส์รถนะคะ ตามขนาดตามสเปครถนะคะ อ่า มีหลากหลายให้เลือกนะคะเนาะ ฝากกดติดตามด้วยนะคะ